พี่สโรจน์ที่กำลังผูกวัวอยู่ด้านข้างเนี่ยฮะก็เป็น พี่เขารับจ้างวิ่งวัวครับวิ่งวัวด้วยรถกระบะคันนี้แหละครับเที่ยวนี้ก็เดินทางจากเมืองน่านด้วยชาโลเล่ล้วนๆสามแม่นางใหญ่ๆสามแม่นางใหญ่ๆแล้วก็มีวัวเล็กแม่สาวสองผู้หนุ่มน้อยหนึ่งตัวหกตัวครับนี่พอดีพอดีเลย ขึ้นวัวที่ฟาร์มของน้องเสีย เอ่อ บ้านดอนแก้วตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวไปส่งที่อำเภอหนองแคนะครับสี่แยกหินกอง เดินทางช่วงกลางคืน เดินทางช่วงกลางคืนคืนนี้ครับแหม ชาโลเล่ในเมืองน่านในภาคเหนืออาจจะลดความนิยมนะครับแต่ว่าในภาคกลางนี่ รู้สึกยังดีแล้วก็ดูมีกระแสขึ้นกว่าทางทางเหนือนะฮะนี่ ดูแล้วกันแม่สวยๆอย่างนี้ แม่ใหญ่ๆไม่ถึงตัวสองหมื่นสักตัวครับหมื่นกลางๆทุกตัวเลยฮะ <laughs> คู่แม่ลูกหมื่นหกนี่โอ้โหพระเจ้าช่วยเนาะราคาเล่ทางเหนือคู่แม่ลูกหมื่นหกนี่ ตัวเมียด้วยนะครับลูกตัวเมียด้วยนะ โอ้โหเนี่ยไม่หมดครับต้องมีอีกเที่ยวหนึ่งก่อนปีใหม่พี่โรจน์คนเดิมเนี่ยฮะวิ่งฮะเนี่ยผมต้อง <laughs> ต้องรีบไปดำเนินการเจรจา พอดีเจ้านายท่านฝากให้พี่ต้อมไปช่วยเจรจากับเจ้าของวัวให้ครับเนาะ ก็เป็นไปตาม สภาวะตลาดเนาะ เมื่อก่อนคู่แม่ลูกนี่โน่นนะครับคู่แม่ลูกลูกตัวเมียแบบนี้ก็เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนั่นนะครับ <laughs> เอาเห็นใจอยู่ครับเกษตรกร ก็ไป เอ่อ คนที่รับไปเขารับไปดูแลรับไปเลี้ยงต่อก็สบายใจอย่างหนึ่งครับไม่ได้ไปเข้าโรงเข้า เขียงนะครับเอาละเรียบร้อยเดินทางไกลนะครับนี่